นี่ไง โอ้ นี่ไงขึ้นมาแล้ว อ่ะกูจะลองดูดิ มา ไหนเหี้ยเสียงคือตัดหญ้ากูไปแล้ว เหี้ยกูนั่งไลฟ์ สดยังไงให้มีเครื่องตัดหญ้าวะเหี้ย
พี่ชายชื่อไรจ๊ะ
อ๋อชื่อ อ้าวไม่มันยามตะวันขึ้น นั่นแหละ อาทิตย์ทิศ
X.
ไอ้แม่ง
อายุกี่ขวบจ๊ะ
โอ้ คือล่อไปน่าจะ แก่แล้วแหละเหี้ย20 กว่าแล้ว
5,555,555.
ไอ้เหี้ยเสียงตัดหญ้าอีกแล้ว โอ้เศร้าอ่ะ ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เสียงเครื่องสองจังหวะแม่ มันแง่เลยกูไอ้เหี้ยแต่เมื่อกี้ดับแล้วแต่แม่งไม่ต้องมาต่อ ชอบ น่าจะแบบมันไม่ขึ้นเหี้ยแล้ววะ เฮ้ยเอาใหม่ดิ
ที่บ้านทำไรกันจ๊ะ
อ๋อ ผมนั่งเล่นเกมส่วนอีก ที่เหลือตัดหญ้าอย่างมัน
แล้ว
เหี้ยมีเสียงริงด้วยเหี้ย
เข้าชมไลฟ์แล้ว
สวัสดีRT ยูรีด้วยนะ ตอนนี้ก็มาจำลองกันอะไรวะ มีเสียงคือตัดหญ้ารบกวนหน่อย แม่งตัดหญ้าตอนนี้วะ เฮียกูตัดหญ้าแค่ตอนเที่ยงถึง บ่ายโมงกูเสร็จเลยเฮีย ฮะ เดี๋ยว นั่นแหละลองกันตัดหญ้า เฮ้ยไอ้เหี้ยวงมันเจออะไรแบบนี้ด้วยเหี้ยแม่งแบบเหี้ยตัดหญ้าโชว์เลย เดี๋ยว ว่ามันใช่จริงด้วย
ตัดแบบไม่มีใครที่ไหนมาก่อนทำได้
ฮะ อะไร